လာတယ်ရရရပြေးပါစလ um ိ uh ု့အင်းကြီးပါဆဲထားကြီးမင်းကအဲ့လိုမပြေးနဲ့လူတွေလူပဲလိုက်မဒီးမပြေးနေသမီးရတော်ဒီပုံစံသမီးရောပြေးပြီးရစမ်းဟွိုင် ไอ้เอ็ดยอกอบอดยอกออตอบีเติมกับออชินเติมกับอบอดเติมมะเลยโตกว่าไปหมดเลยทีนี้แฮ้วเยมีนุสาวงาหน่ายดาตะแกแรงอะเราเนาะ6อย่างเนาะงาไม่หนีวุงาเราเปลี่ยนบิตะเซมผู้หญิงร้องมาจากในปอมมงกะเลมีกะเลอะหั่นจ้าเลยที่บักกะนี่ตีเสียมั้ยเสื้อบ้านจ้าเลยอะตันจ้าหาล่ะเซนโลวิท ลีชุวแน่แต่ได้อะไรอ่ะพ่อลอดีอยู่ในนยสายศิษนะนะจะมาทำพิธีโอ้โหอีนิกมึงมึงนี่ไม่ธรรมดาเนียเฮ้ยให้กูพักเหนื่อยม่เถอดดงจิตดงวิญญาณ้ยเฮ้ยวุ่นอย่หนเนี่ยไม่เหนื่อยมากนาค้งเนี่ยมอกนี่ีกองเนี่ยต้องชอบเียะ้เนาะไปกูนี่หอบไปเลยอีปอแดกดเลยต่ันเวเลยตะข้วยลยตะขันเวเลยตะขันปียอะไรเลยเลยแล้มาเเลยเบาอย่าเนาะออย่าลกอะนิดเดียวอันนี้จะขนาดเลย cũngเหมือน thì là nó mới này, xuôi quá đấy, bài nít, không, anh chạyระยะ cày con, cho anh bảo anh nghe, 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 แค่หัวคนมึงยุกอีกแล้วจะต้องทาโกีลคนมึงยุกอีกแล้วก้าวเมย์เลยตึกเก่เมย์ตกตเกาเมย์เราตึกตีเกาเมย์เรตัวตุ้มตุ้เาต้อนงินนวันนี้เกยตัวตุ้มเนีนั่นแหละเปลี่ยนเเยเจอผีก็ต้องสู้ผีนั่นตู้เนี่ยเปลี่ยนมา้นรู้อยู่ตรงไหนเข้าไปตรงนั้นเปลี่ยนาไปนมาหัวยางไงอ่ะกูรอโอกาสนี้มานานแล้วเซ่เอ้เฮ้

นี่มันไม่ได้อันนั้นก็ imagine มันเป็นบึกๆว่ะเจอดิฮะไปดูฮะไปดูนี่ดิโอ๊ยมันดูนี่ดิโอ๊ยมันดูฮะดึงกูปรุงลนอัชเวเล่แหละก็ต้องเล่นอัชเวคันแหละเนาะอะเปิมันนี่ล่ะโอ๊ยตะโปนี่หว่าไม่เคยดึงกูอ๋อเฮ้ยมันถังนะมึงเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงกูไม่รู้ พี่มันก you know ูเนี่ยตกหลังไปดินี่ Nhiều น้ํานี่ไงวะไม่ใช่อีสารีโลลาเนี่ยมันไม่นี่อยู่เลยก็ตกใจไงไปนี่มันสายบูเนี่ยลั่นเลยเนี่ยมันมีลั่นเลยป่ะน้องสุจีตกไปว่ะตกอะไรอ่ะบอกว่ายิงตายเนี่ยหรือถูกขังไว้เนี่ยพวกน้ํา ตั้งแต่ประตูแล้วกูข้องใจมากเลยหนึ่งหมื่นอยวไปกลังใจกันพี่นะแ่มาตีทเมงเคลีตูมาตีขมาตีเอาจากะอ้ตารังอไปทามาตีอยู่กนเนาะแล้วเ็มารเทนาไปหนึ่งหวลอยไปลังใจกันนะครับไปไหนอะเข้าไปที่ไอเอาไปแต่ยาบอต้อจับนเนาะเดียวเดียวกูแชร์บาเนาอนะมเลยด้วย้ดีเลย นากูบว่ไอ้อนเด็ไม่มาเว้นแล้วเนาตามยเลยนคอยู่่ถ้าไม่น้อยเลยสเพสีทีตายมั้ลยถ้ามึงยังวนเวียนอยู่ไปถ้าไม่อยากได้บุญมึงมารอกูต่ถ้ามงอยากาแต่บบอไม่ไ่ตีมาชี้ี่แ่ไมกูตัชินชินไม้กูตลชินาะ็กูตชนชี่บออะไรพวมันกันเนี่บอตูน้า